สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาดู AI ตัวหนึ่งนะครับ ที่ น่าสงสารน้องมากนะครับ เพราะว่า <laughs> คนไม่ค่อยคิดถึงน้องนะครับ ทั้งที่ก็ใช้ฟรีนะครับ แล้วก็ใกล้ตัวเรามากเลยนะครับ วันนี้เรามาดูตัวนี้กันเนาะ หลายคนนึกออกหรือยังครับว่าคือตัวไหน มันคือตัวนี้ครับ metaai นะครับ ซึ่งมันใช้ฟรีอยู่ใน Facebook นี่แหละ แต่ว่าคนไม่ค่อยพูดถึงกันสักเท่าไหร่นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูน้องทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็ ก็คงเป็นแชทบอททั่วไปนะครับ แต่ว่าแน่นอนเราจะมาดูเรื่องของการเจนภาพของน้องนะครับ อ่า เราก็กด แล้วเราก็เอาพร้อมมาใส่เนาะ ผมลองเอาพร้อมจาก Midjourney นะครับ เป็นงานอาคารเนี่ยมาลองใส่ดูนะครับ ดูว่าน้องจะเจนออกมาเป็นยังไงบ้าง ปึ๊บ อ่า เป็นไงครับ ใช้ได้ไหม มันปรับสเกลได้ด้วยนะครับ แต่ทำไมปรับตอนช่วงแรกไม่ได้นะครับ อาจจะต้องใส่ไว้ในพรอมต์ อ่ะ ผมลองปรับแล้วก็ generate ครับ ตรงเนี้ยจะเป็น status ให้ดูว่า generate ใหม่แล้วมีอะไรบ้าง แล้วก็สิ่งที่เราสร้างมาในแชทนะครับ มีอะไรบ้างเนาะ แล้วก็ apply change อืม ผมไม่แน่ใจไม่เคยใช้นะครับ แต่ตอนเนี้ยเขาก็จะมีลายน้ำเนาะ ไม่เป็นไร เพราะว่าเราไม่ได้เอาไปขายนะครับ ก็ดูใช้ได้นะครับ ตรงนี้ด้านข้างเนี่ย หลังจากที่เราเจนไปแล้วรอบหนึ่ง มันก็จะมีสไตล์ต่างๆให้เราเลือกครับ ก็ถ้าเราเลือกอย่างเช่นเลือกเป็นอันนี้ อ่า ผมลองเลือกปุ๊บนะครับ เขาก็จะ generate ใหม่ทันทีนะครับ อ่า ออกมาเป็นตุ๊กตา <laughs> มาอยู่ข้างอาคารนะครับ ก็ยังมีอีกหลายอันเนาะ เป็น อ่า ผมลองเลือกสักรูปนี้นะครับ อืม แล้วก็เราสามารถเลือกรูปที่เราต้องการนะครับ แล้วเจนเป็นวิดีโอได้ด้วยนะครับ อ่า เป็นไงครับ โอ้โห นะครับ ถึงจะไม่ได้ละเอียดมากนะครับ แต่ฟรีนะครับ ต้องไปลองใช้กันนะครับเนี่ย น่าสงสารน้องมาก ไม่ค่อยมีใคร ไม่ค่อยมีใครรู้จักน้อง ไม่ค่อยมีใครพูดถึงนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูภาพอื่นๆกันบ้าง ลองดูภาพคนบ้างนะครับ ลองเอาพร้อมจาก Explorer ของ จี พี ที นะครับ เอ้ย ของ Midjourney นะครับ เอาเป็นภาพไหนดี อ่า เป็นภาพ อันนี้ละกันนะครับ ลอง new chat ปึ๊บ อ่า อืม ใช้ได้นะครับ นะครับ ลองเอาเป็นคนนี้ละกัน แล้วก็ลอง Gen Animate ดูนะครับ อืม ก็ง่ายๆนะครับ ใช้ง่าย ก็เรายังสามารถที่จะเลือก Lighting Color อะไรเงี้ย แล้วแต่ที่เราชอบได้ สมมติว่าผม เอาเป็น สไตล์เป็น Cyberpunk มีไหม Mood อ่า Mood Cyberpunk นะครับ อ่า ใช้ได้ อ่า ลอง Animate ดู นะครับ สำหรับที่ใครอยากลองสัมผัสลองเล่น AI generate ภาพ generate วิดีโอแบบง่ายๆนะครับ ใกล้ตัวเราเลยนะครับ อยู่ใน Facebook นั่นเองนะครับ Meta AI ก่อนหน้านี้ผมต้องมุด วี พี เอ็น ข้ามไปลอง test ที่อเมริกานะครับ ถึงจะได้แตะ แต่พอตอนน้องมาอยู่ใน Facebook เนี่ย ก็ไม่ค่อยมีใครสนใจ เท่าไหร่นะครับ น่าสงสาร ดาวน์โหลดไปใช้งานได้นะครับ ภาพอาจจะไม่ได้ละเอียดอะไรมาก แต่ก็เอาไปใช้พวก Presentation Presentation อะไรได้อยู่พอสมควรนะครับ อ่า ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ไว้จะมีอะไรใหม่ๆจะมาแนะนำอีกนะครับ ขอบคุณครับ